เล็มอันนี้ลงมา เครือเถา มันมีทั้งอยู่ต้นลีลาทั้งไอเนี่ย มันก็จะดูสว่างขึ้น ทีนี้ดอกลีลาเกิดมา มันก็จะได้ไม่ต้องมีลม ไม่ไม่ต้องมีลมพัดใบไม้ไปตีมันนะ อันนี้ได้ไหม ได้สิ มันจะอยู่ปลายอันนั้นน่ะ เออ โอ้คุณ พุ่นละไปเกาะเอาอยู่พุ่น ถ้าไม่ได้ก็ไว้ก่อน ทีนี้ต่อไปต้นนั้น เออ ปอมมานี่ก่อน ปอม ปอมมานี่ก่อนเร็ว ตอนนี้นะคะ แวบมาดูคุณลุงฝั่งนี้ กำลังรบกับกิ่งใบของใบเกตนะคะกำลังรบกับใบเกตน้องปอมนี่เลย เดี๋ยวนะให้ยายไปก่อน นี่เลยจะ อาศัยความสูงของนักบาสให้เป็นประโยชน์นะคะ โอเค อันไหนที่มันพอเอาออกได้ก็ออก อันไหนมันสดเอาออกเลยลูกเอาลง ลงเลย ยกยกนะ อย่าดึงกระชากนะ ต้องต้องยกข้ามไม่งั้นกิ่งอันนี้หักหมด เออ นั่นแหละ ต้อง ต้องระวังต้นไม้ดีๆด้วย ว้าย อย่าทิ้งแรงหลายที่ล่ะ แล้วก็นะ เดี๋ยวยายบอก นี่นะ หนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้าก้านนะคะ นี่แหละ ก้านนี้เลย เพราะว่าบางต้นก็จะสูงนะคะ คุณลุงต้อง ถ้าเป็นคุณลุงก็ต้องบางทีเอาบันไดมาปีน แต่น้องปอมสบายมาก น้องปอม ก้านยาวกว่า แล้วก็ไอ้นี่มันก็ยาวอยู่นะคะ ไม้ ไม้สอยมันก็ยาวอยู่ แบบ เออ แบบลักษณะตัดขาดห้ามฉีกเหมือนเดิม ถ้าฉีกก็โอ้โหมีเสี่ยง เสี่ยงไม่รอด ได้ไหม หาเหลี่ยมหาไล่ก็คือทางไหนที่มันจะสามารถ ตัดขาดได้ โอ้ ลงไปแล้วนะคะ น้องปอมถ้าเป็นกิ่งนี้ต้องมาอยู่ฝั่งที่ยายยืนนี่แล้ว มันจึงจะตัดง่ายนี่ เอานั่นก็ออกก่อนก็ได้นั่น กิ่งนั้นน่ะที่ไปหาต้นเมานั่น เออ แล้วก็เอากิ่งนั้นก่อน หาต้นเมานั่น นั่นแหละ ป้าเปียกก็ต้องดูช่วยนะคะว่ากิ่งไหนเอาออกได้ กิ่งไหนต้องเอาไว้นะคะ ไม่งั้นน้องปอมอาจจะไม่รู้ อาจจะตัดจนมันเสียหายได้นะ นี่ลุ้นมาก นี่ โอเค แล้วก็มาฝั่งนี้หรือไม่ก็ฝั่งโน้นนะคะ ตัด อันนี้น้องปอมต้องไปยืนฝั่งโน้น หรือไม่ก็มาฝั่งยายนะ มาฝั่งยายได้ทั้งสองกิ่งเลยมา มาฝั่งยายได้สองกิ่งเลย อ่า ตุ้ม อย่า อย่าเพิ่งเอาอันนี้ออกไป ตุ้ม ตุ้ม อย่า อย่า อย่าเพิ่งเอากิ่งฟอกเทลออกไป เอาไว้สุดท้ายฟอกเทล นี่แหละ สองอัน นั่นแหละ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่ง เนี่ย กิ่งนี้ มายืนน้ำยายนี่ เออ ยับมา แล้วก็ไปเอาลงก่อน เอามันลงไปวางไว้ก่อน ค่อยมาต้นใหม่ อันนี้วางไว้ก่อนนี่ เอากิ่งมันไปรวมกันไว้ก่อน
ไปเรื่อยไปอย่างไหนมันจัดออก
เอายกยก เดี๋ยวมันกิ่งไอ้นั่นจะหัก ลีลาจะหัก เออ เก็บออกไปก่อน มันจะได้สะอาดไปทีละต้นละต้นเลยอันนี้นะคะ ขั้นต่อไปก็คือทำอยู่ข้างบนนะคะ เนี่ย น้องปอมเริ่มรู้ละว่าจะทำยังไง แล้วก็กิ่งตรงข้ามนั้น เออ ใช่ นั่นแหละ มันจะเป็นคู่ มันจะเป็นฉัตรของมันอยู่ถ้า ถ้าเรา เอ่อ หา หาเหลี่ยมหาลายมันดีๆนะ มันก็สิตัดขาดปัดโลด ถ้าเรายืมบ่ถูกทางมันก็ค่อนข้างจะตัดยากแล้วมันก็จะฉีก
เกาะเอาเปิดปลายมีดนะลูกเกาะนี่ปลายมันแหลมเกาะ เอาดึงลงเลยลูก แล้วหยุด เปลี่ยนมัน
เอ่อ
ยับเข้าไปที่กันยืนให้มันถือยืนให้กันบ่ถือ
ยืนยืนให้มันอยู่ในลักษณะที่มันจะตัดขาดได้เออนั่นแหละ
อยู่ไล่ขวางมายืนไล่ขวางอยู่ ยืนไล่ขวางมันดีๆ
มาทางนี้ก็ได้นี่น้องปอมทางย่ายนี่
มายืนทั้งนี้
มายืนทางย่ายจะได้ทั้งสองกิ่งเลยนั่น
กันว่าไล่ขวางมันสิตัดบ่ดีมันเสียงมันก็ตัดบ่ได้
นี่นี่มายืนทางพี่ อย่ามา นั่นละจะได้สองกิ่งเลยเห็นบ่ข้างนี้ เอออย่าตัดนอกหลายเข้าไปจำจำได้ก็ดี ปัด อ่าฉีกเออฉีกหน่อยว่าเป็นหยังแต่ฉีกหลายก็นี่บ่ได้นั่นกิ่งหนึ่งฝากกันไปนั่น เอาเขายับเขาอีกเนี่ยเออ จำโค่นมันเนี่ย เออนั่นแหละเริ่มเป็นแล้วเว้ย แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งเออนั่นแหละ ถูกต้อง เอาเข้าไปซิในในเนี่ย จำโค่นมันเออ ทำยังไงถึงจะปัดเนาะบาดนี้ มันถ้าจะฉีกนั่นน่ะ เออพอแล้ว เหลืองไม่เป็นไรอันนี้เหลืองไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมด ถ้ามันจะหมดต้องเอา เอ๊ะแต่ว่ายายว่าน้องปอม โอ้มันสามพอดีเนาะสามทางพอแล้วพอแล้ว เหลืองก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันจะหมดที่คันเอาออก มันจะบ่มีแรงทวงดุลกัน อ่าทีนี้เก็บก่อน เก็บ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  เก็บใบไม้กิ่งไม้นะคะ ใช้วันหยุดให้เป็นประโยชน์ อ่าต้นต่อไป ต้นต่อไปรู้แล้วว่าจะทำยังไง หาเหลี่ยมหาลายจังไหน โอ้เดี๋ยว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 ปอม ตอนนี้นะคะสูงมากนะคะเนี่ย ต้องอาศัยน้องปอมจริงๆน้องปอมสูงที่สุดในบ้านเรานะคะ ไม้ก็ยาวอยู่นะคะแต่แต่แต่ว่ามันยังไม่ไม่ยาวพอสำหรับความสูงของต้นฟ็อกเทลต้นนี้นะคะ หลายต้นด้วยที่สูงแล้ว ทำยังไงน้องปอมมันถึงจะขาดปัด ถ้าถ้าแบบฉีกก็ อืม แผลไม่สวย เออ นี่ปั๊ดแบบนี้เลยที่ยายว่า ทีนี้ก็กิ่งต่อไป กิ่งต่อไปจะทำยังไงจะยืนมุมไหน นี่แหละ อยู่หัวซื้อหัวหนุ่มปอมนี่แหละ นี่แหละ กิ่งนี้แหละเลย จะจะอยู่มุมไหนก็เลือกเอา ว่ามันจะขาดได้ง่ายคือมุมไหน ถ้ามันยืนตรงนี้ได้เนาะน้องปอม ตรงนี้ก็ได้นี่ ลุ้นมากเลยนะคะเนี่ย ลุ้นมากเลย ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ว้าย ฉีกละ น้องปอม นี่ มายืนมุมนี้ นี่นี่นี่มุมนี้ จะได้ไหม ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยคมอีก ไอ้ตัวที่คมคมอยู่ไหนก็ไม่รู้ตาสงสัยเอาไปลืมไว้ที่โบสถ์แน่ๆเลย ยืนนี้จะพอจะได้ไหมเนี่ย ไอ้บันไดน้อย เดี๋ยวนะ